จากทอง 3 บาทเหลือเงิน 40,000 บริษัทไดกิ้นได้ทำการงดจ้างสหภาพแรงงานหรือว่าพนักงานที่ไปประท้วงนั่นแหละ ก็คือการที่เขาไปประท้วงเรื่องโบนัสและทองสวัสดิการที่เขาควรจะได้รับ ตอนนี้บริษัทไดกิ้นก็ได้ทำการงดจ้างเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าวันจันทร์ที่ 8 หรือว่าวันจันทร์ที่จะถึง กรมแรงงานจะเข้าไปคุย เรื่องนี้มันก็น่าจะจบตั้งแต่วันพุธละ มันน่าจะเกินวันพุธ น่าจะจบเป็น ทำไมกรมแรงงานต้องเข้าไปยุ่งใช่ไหม เพราะว่าพนักงาน 1,500 คนที่เป็นสหภาพแรงงานของไดกิ้นโดนงดจ้างหรือว่าโดนแช่ฟรีซ มันถ้าจะโดนแช่ฟรีซมันต้องโดนทั้งหมดนะครับ อย่างนั้นมันจะถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ และส่วนเรื่องทองเงื่อนไขก็คือทำงาน 10 ปี บ่ขาดลามาสาย มันบ่ได้ทำง่ายนะเว้ย มันบ่ได้เหมือน 10 เดือนหรือว่า 10 วันนะเว้ย เอาจริงๆ นะ ในความคิดผมอะ จากคลิปที่แล้วผมโดนหนักมากเลย มีคนมาบอกว่า เอาราคาทองของ 10 ปีที่แล้วจ่ายดิ ไม่ได้ เพราะว่าบริษัทน่ะมันจ้าง มันคือการทำให้สัญญาในคู่มือนั่นน่ะ ทำงาน 10 ปีข้างหน้าถ้าบ่ขาดลามาสาย ก็คือได้ทอง 3 บาท แต่ว่ามันคือมันคาดหวังกับอนาคตไง มึงเข้าใจไหม มันคาดหวังกับอนาคตเว้ย มึงจะเอาทองตอนนั้นไปจ่าย อย่างนั้นผมก็เปลี่ยนคำเป็นทองม้วนได้ไหมล่ะ ก็แค่นั้นก็จบแล้ว นั่นเขาเรียกว่าหัวด็อกเตอร์ ส่วนเรื่องคู่มือการจ้างนะเว้ย มันเป็นของบุคคลแต่ละบุคคล ไอ้คนที่มันจะได้ทองเนี่ยก็คือคนรุ่นเก่าๆ ที่เข้ามา เพราะบริษัทน่ะ มันเขียนคู่มือไว้แบบนั้น แต่ไอ้คนรุ่นใหม่ที่เข้ามา มันบ่เหมือนกัน ผมก็เห็นด้วยนะว่าบริษัทบ่ควรจะจ่ายทอง 3 บาท แต่ผมก็บ่เห็นด้วยเหมือนกันว่าควรจะจ่ายเงิน 40,000 เรื่องนี้มันต้องไปตกลงกับพนักงานเว้ย อันนี้ผมเข้าข้างพนักงานเต็มเหนียวเลยนะ เพราะว่าบริษัทน่ะมันเขียนไว้แบบนั้น ถ้าจะถามว่าแล้วทำไมถึงเขียนแบบนั้นน่ะ คนมีเป็นร้อยเป็นพันคนที่เป็นพนักงานที่ว่าเป็นหัวคิดสมองของบริษัท มันบ่มีสักคนเลยที่คิดเรื่องแบบนี้ได้ ว่าราคาทองมันจะขึ้น ก็ลองมาพิจารณาเอานะครับว่ามันสมควรหรือเปล่า ในการทำแบบนี้ คุณทำงานมา 9 ปีแล้ว อีกปีเดียวจะครบ 10 ปี แล้วอยู่ดีๆ มาเปลี่ยนกฎว่าจะให้เงิน 40,000 เป็นพี่จะเอาไหมล่ะ